ทำไมออกกำลังกายแล้วมันจะช่วยอะไรนะครับอย่างน้อยก็คือการออกกำลังกายก็คือการช่วยเผาผลาญพลังงานส่วนที่เรารับเข้าไปนะครับนะเพื่อไม่ให้มันเกิดการสะสมเป็นไขมันเกิดขึ้นนะครับแล้วพอเกิดไขมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยถ้าสมมติเราเผาผลาญไม่หมดเกิดเป็นไขมันสะสมเกิดขึ้นมันก็จะไปทำอะไรมันก็จะไปสะสมตามอวัยวะต่างๆที่สำคัญอย่างเช่นตับไตไขสมองหัวใจอะไรอย่างนี้เป็นต้นด้วยทำให้เกิดปัญหาของโรคต่างๆตามมาโรคที่คนเขาเรียกยอดฮิตกันว่าโรค metabolic syndrome นะครับอาจารย์อย่างพวกโรคเบาหวานความดันหัวใจอะไรอย่างนี้นะครับเกิดขึ้นได้ตอนนี้ผมเริ่มมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกเคลื่อนแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้เรามานอกสถานที่กันนะครับ ในรายการ Mind and Brain นะครับ โดยวันนี้เนี่ยเรามาที่ร้าน Weekend Coffee Roaster นะครับ ร้านที่ขายกาแฟแล้วก็มีขนมปังโทสต์อะไรอร่อยอร่อยเยอะมากเลยนะครับ และสาเหตุที่เรามาที่นี่กันเพราะวันนี้เนี่ยเรามาคุยกันเรื่องของอาหารครับ ทุกท่านทราบดีว่าอาหารนี่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นะครับ แต่แน่นอนในยุคนี้เรากินอาหารกันค่อนข้างเยอะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาจากการที่เรากินอาหารสะสมเยอะเกินไปก็คือเรื่องของความอ้วน และเมื่อความอ้วนตามมาก็จะมีโรคภัยต่างๆ ตามมาด้วย เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะมาคุยกันเพิ่มเติมอีกนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายนะครับเพื่อลดน้ำหนักแล้วก็เพื่อควบคุมให้ร่างกายเรามีสุขภาพที่ดี และก็แน่นอนครับเรามีผู้เชี่ยวชาญนะครับของทางสถาบันชีววิทยาศาสตร์โมเลกุลนะครับอาจารย์หมอที่มีความรู้นะครับในเรื่องของโมเลกุลของการทำงานของต่างๆ ของร่างกายนะครับก็คืออาจารย์อาร์ตนะครับหรืออาจารย์นายแพทย์กิตติพงศ์ไพบูลย์สุวรรณครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์วรสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับผม
และก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับ สำหรับวันนี้ก็มีอาหารเยอะแยะเลยนะครับ ดูน่ากินมากๆเลย อย่างทุกท่านทราบอยู่แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารนะครับ และเรื่องของการที่เราจะควบคุมน้ำหนักนะครับ ถึงแม้วิทยากรอาจจะดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือไปบ้าง แต่รับรองว่าข้อมูลทางวิทยาศาสตร์จริงๆเลยนะฮะวันนี้ที่เราจะมาคุยกันครับ
หรือเราควรจะกินกันก่อนดีครับอาจารย์
ผมนี่ก็กำลังพยายามอย่างนั้นอยู่
เอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราถามกันก่อนดีกว่าครับอาจารย์เนี่ยอาหารมันยั่วยวนมากเลยทำไมบางคนเนี่ยกินแล้วก็อ้วนบางคนกินแล้วก็ไม่อ้วนครับอาจารย์
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับ เพราะว่าผมก็เคยมีรุ่นน้องนะครับ แล้วก็อาจารย์ระดับอาจารย์เลยนะ ที่เห็นกินเยอะมาก แต่กินยังไงก็ไม่อ้วน แสดงว่าไอ้ความอ้วนเนี่ยมันไม่ได้เท่ากับอาหารที่เรากินเข้าไป มันมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่าการที่เราจะอ้วนหรือไม่อ้วนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าร่างกายของเราเนี่ยจะเก็บพลังงานไว้แค่ไหน
อ๋อครับ
ถ้าร่างกายเราขยันเก็บ เหมือนกับเราขยันเก็บเงินร่างกายขยันเก็บทุกอย่างเข้ามาไว้เราก็จะอ้วนง่ายแต่บางคนเผาผลาญเก่ง นะครับร่างกายก็อาจจะมีการเผาผลาญพลังงานที่ดีก็จะไม่อ้วนซึ่งตรงนี้เนี่ยมันขึ้นกับหลายๆอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นพันธุกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบคทีเรียในลำไส้ก็ปัจจุบันก็พบว่าเกี่ยวข้องด้วยอาจจะขึ้นอยู่กับกิจกรรมทางกายบางคนออกกำลังกายบ่อยๆกระบวนการเผาผลาญพลังงานเขาก็จะดีนะครับหรือบางทีก็อาจจะขึ้นเกี่ยวกับตัวลักษณะของตัวอาหารที่เขาชอบกินด้วยอาหารแต่ละชนิดเองก็จะมีผลที่แตกต่างกันครับอาจารย์
ครับอาจารย์มี พูดถึงปัจจัยส่งเสริมหลายๆอย่างเนี่ยอาจารย์มีอันไหน คิดว่ามันเป็นปัจจัยส่งเสริมอย่างสำคัญมากที่ทำให้เกิดการอ้วนได้ง่ายขึ้นไหมครับ
จริงๆแล้วผมว่านะอันที่สำคัญมากๆคือไอ้ที่เรากินเข้าไปเนี่ยแหละคือถ้าเรากินอาหารที่ออกแนวอ้วนง่ายเราก็จะอ้วนนะครับส่วนปัจจัยอื่นเนี่ยมันจะคล้ายกับเป็นตัวเสริมเข้ามาแต่สุดท้ายถ้ายังคงกินเยอะอยู่ร่างกายมันก็จะต้องสะสมมันก็เป็นเรื่องของความอ้วนตามมาแล้วก็ทราบดีว่าถ้าอ้วนแล้วเนี่ยมันมีนำไปสู่หลายๆโรคที่เป็นอันตรายมากๆเลย
อ๋อ ครับ
นะครับ เห็นอาจารย์ไปออกกำลังกายบ่อย นะครับผมติดตามอาจารย์อยู่นะครับเห็นมีไปตีแบดนะครับแล้วก็เป็นคนจัดกิจกรรมต่างๆของทางสถาบันที่เกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายอาจารย์ออกกำลังกายเนี่ยมันช่วยเรื่องของการคุมน้ำหนักได้ไหมครับ
เดี๋ยวต้องเล่าเหตุผลที่ไปที่มาก่อนว่าทำไมถึงต้องออกกำลังกายครับจริงๆก็มีอยู่ช่วงพักหนึ่งเลยที่ผมหยุดการออกกำลังกายไปจริงผมชอบตีแบดตีเทนนิสอะไรที่อาจารย์ว่าจริงๆนะครับแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่หยุดไปที่ต้องกลับมาเริ่มใหม่เนี่ยก็คือหนึ่งก็คือน้ำหนักมันขึ้น
อืม ครับ อืม
คนอื่นเขามักจะพูดว่าที่เราออกกำลังกายเนี่ยเพื่อจะให้เราได้กินได้เท่าเดิมอย่างน้อยใช่ไหมครับอาจารย์อย่างที่สองคือ
อืม
เริ่มมีภาวะที่ เริ่มเรียกว่าเพิ่มอ้วนแล้วก็ได้นะครับซึ่งภาวะโรคอ้วนเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดปัญหาต่างๆในสุขภาพของเราใช่ไหมครับอาจารย์ตอนนี้ผมเริ่มมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกเคลื่อนแล้วอาจจะทำให้เริ่มมีอาการปวดหลังเริ่มมีอาการขาอ่อนแรงนะครับอันนี้ซึ่งเกิดเรื่องของผมจริงๆแล้วก็
อืม อืม
นอกจากนี้เนี่ยในอนาคตอันใกล้ก็ไม่แน่ว่าอาจจะเกิดโรคที่คนเขาเรียกยอดฮิตกันว่าโรค metabolic syndrome
อืม
ใช่ไหมอาจารย์อย่างพวกโรคเบาหวานความดันหัวใจไขอะไรอย่างนี้นะครับเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วถ้าเราปล่อยไปอย่างนี้เนี่ยมีน้ำหนักตัวเกินมีภาวะโรคอ้วนเนี่ยโดยที่ไม่ทำอะไรเลยก็อาจจะทำให้เรามีปัญหาสุขภาพตามมาทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจถูกไหมครับนะ ก็เลยเป็นที่มาว่าผมถึงเริ่มออกกำลังกายนะครับทีนี้อาจารย์ถามว่าทำไมออกกำลังกายแล้วมันจะช่วยอะไรนะครับอย่างน้อยก็คือการออกกำลังกายก็คือการช่วยเผาผลาญพลังงานส่วนที่เรารับเข้าไปนะครับนะเพื่อไม่ให้มันเกิดการสะสมเป็นไขมันเกิดขึ้นนะครับแล้วพอเกิดไขมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยถ้าสมมติเราเผาผลาญไม่หมดเกิดเป็นไขมันสะสมเกิดขึ้นมันก็จะไปทำอะไรมันก็จะไปสะสมตามอวัยวะต่างๆที่สำคัญอย่างเช่นตับไตไข หัวใจอะไรอย่างนี้เป็นต้นด้วยทำให้เกิดปัญหาของโรคต่างๆตามมาครับ
อืมครับอันนี้เห็นเลยนะว่ามันช่วยได้จริงๆนะครับเพราะว่าอย่างพวกเราเองเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราแนะนำคนไข้ว่าเอออยากกินอะไรอ้วนๆเนาะแต่เราไม่ทำตามบางทีเราก็แอบเขินๆเหมือนกันนะ นะครับอย่างอันหนึ่งนี่
หมอยังไม่ทำเลย
ประมาณนั้นคืออย่างนี้นะผมเคยมีนะพ่อแม่เด็กก็ชอบมาถามผมเนี่ยลูกกินเยอะมากเลยนะให้แนะนำวิธีลดน้ำหนักหน่อยสิซึ่งผมก็แนะนำเขาได้นะแต่บางทีก็รู้สึกผิดเหมือนกันว่าโอ้เราก็กินเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราควบคุมเรื่องของการกินและออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยได้อย่างผมเองเนี่ยมีตัวอย่างคนไข้อยู่คนหนึ่งครับเขาก็มีปัญหาเรื่องอ้วนนั่นแหละนะครับแล้วก็ตามมาด้วยภาวะแทรกซ้อนเยอะนะครับตอนหลังเองเนี่ยตัวเด็กเองบอกว่าขอกินเท่าเดิมแต่ออกกำลังกายเพิ่มขึ้นได้ไหม
ครับ
ปรากฏว่าน้ำหนักคงที่นะคืออย่างน้อยก็ไม่เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งเราก็โอเคยอมรับได้ก็แสดงว่าเด็กเขาก็เริ่มมีความตระหนักว่ามันเป็นปัญหาจริงๆนะครับ
อ่า ครับ ครับแล้วก็การออกกำลังกายที่ดีจริงๆที่เขาแนะนำกันตอนนี้คือเราควรจะต้องออกกำลังกายอย่างน้อยเนี่ยวันละ30นาทีใช่ไหมครับอาจารย์แล้วก็ให้ได้สัก5วันต่อสัปดาห์ก็ยังดีนะครับการออกกำลังกายที่ดีเนี่ยเวลาคนไข้มาถามทำยังไงได้บ้างจริงๆถ้าเกิดเป็นผู้สูงอายุเนี่ยเราก็คงไม่ได้หักโหมออกกำลังกายอะไรจริงๆเดินเร็วๆก็ได้แต่การเดินเร็วๆเนี่ยสิ่งที่ต้องทำให้เกิดขึ้นคือต้องหัวใจต้องมีการสูบฉีด
อืม อืม
ให้ได้ประมาณ 60-80% ของค่าสูงสุดของการเต้นของหัวใจอย่างของผมเนี่ยถ้าอายุประมาณ40เนี่ย ค่าหัวใจเต้นอัตราสูงสุดที่ควรจะเป็นระดับร้อยควรจะได้ร้อยละ 60-80 ใช่ไหมครับก็ควรจะได้สักประมาณ108ถึง140กว่าๆประมาณนี้ต่อนาทีนะครับซึ่งเราควรจะออกกำลังกายให้ได้ประมาณนั้นนะครับ
อืม อืม ต้อง 19,000ไหมอาจารย์เห็นเขากำลังคิดว่าต้อง19,000แต่ตอนหลังๆบอกว่าไม่ต้องก็ได้เนาะ
เดี๋ยวนี้การออกกำลังกายเพื่อช่วยลดน้ำหนักก็มีหลายแบบใช่ไหมครับที่เขาแนะนำกันนะอาจารย์นะก็ รวมถึงการออกกำลังกายแบบที่หนักเบาที่เขาเรียกว่าฮิตเป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับนะรวมถึง เขาก็มีคำแนะนำเรื่องการกินอาหารด้วยที่มีการแนะนำเรื่อง การอดอาหารแบบ IF ใช่ไหมครับอาจารย์นะก็รวมถึงถ้าเกิดสมมติใช้วิธีต่างๆไม่ได้ผลเดี๋ยวนี้ก็มีคนถามถึงเรื่องการตัดกระเพาะอาหารเดี๋ยวนี้รู้สึกเหมือนเป็นเทรนด์เหมือนกันว่าถ้าเกิดไม่ได้แล้วอาจจะตัดกระเพาะอาหารอาจารย์เห็นว่ายังไงบ้างครับเรื่องนี้
อืม อืม คือ ผมเคยส่งคนไข้ไปนะคือเขาจะมีข้อบ่งชี้อยู่มักจะทำในกรณีของคนที่อ้วนมากๆและแน่นอนต้องเป็นผู้ใหญ่ละเราคงไม่ทำแบบนี้ในกลุ่มประชากรเด็กนะครับถ้าเกิดอ้วนมากๆแล้วเขาก็มี ไม่สามารถควบคุมอาหารและลดน้ำหนักได้แล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนจากความอ้วนนั้นก็ต้องถูกส่งไปซึ่งก็ต้องมีการประเมินต่อฮะไม่ว่าทุกคนต้องทำได้หมดหรือเปล่านะครับอีกวิธีหนึ่งอาจจะไม่ต้องตัดเองก็ได้ครับบางคนก็ใช้วิธีการใส่เป็นคล้ายๆกับตัวอุปกรณ์เหมือนกับบอลลูนแล้วพอ เป่าลงไปมันก็จะขยายก็ทำให้กระเพาะอาหารเล็กลงก็จะกินน้อยลงก็ได้นะซึ่งอันนี้ต้องเป็นกรณีกรณีไปเหมือนกันนะครับหรือเรื่อง
อ๋อ
IF เนี่ยตัวส่วนตัวเองก็ค่อนข้างสนใจด้วยเพราะว่าผมมองว่ามันไม่ได้เป็นตัวลดน้ำหนักได้อย่างเดียวตัว F เนี่ยมันทำให้การควบคุมน้ำตาลซึ่งเราจะรู้ว่าน้ำตาลเนี่ยมันเกี่ยวอินซูลินแล้วตอนนี้เรารู้ว่าน้ำตาลเนี่ยน่ากลัวไขมัน
ครับ อืม
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรากินอาหารตามจังหวะเรามีช่วงที่เราไม่กินอาหารคือหมายถึงว่าไม่ได้กินอาหารแล้วก็ไม่ได้หรือกินอะไรที่ไม่มีแคลอรี่อยู่สักพักหนึ่งนะครับมันทำให้ตัวอินซูลินไม่หลั่งกระบวนการในการเผาผลาญพลังงานและความไวต่ออินซูลินมันจะดีขึ้นซึ่งตัวนี้มันจะลดความเสี่ยงเรื่องของเบาหวานได้ด้วยเพราะฉะนั้นผมมองว่าอย่างที่อาจารย์บอกเรื่องออกกำลังกายอันนี้สำคัญแต่ถ้าเกิดการกินเราเนี่ยเรากินก็คือกินอยู่ช่วงเวลานั้นแล้วช่วงเวลาตอนที่อยู่ระหว่างมื้อก็ไม่ควรจะมีจิบไปเรื่อยๆนะครับอย่างลูกของเราอาจจะมีเยอะนะแต่เรากินเสร็จแล้วเราหยุดนะ
อ๋อ
นะครับพอเรากินเสร็จแล้วเราหยุดแล้วถึงมื้อต่อไปแล้วเราค่อยกินอย่างเงี้ยน่าจะดีกับร่างกายและตรงกับสภาพร่างกายจริงๆมากกว่าครับ
ครับนอกจากนี้นี่ก็ยังมีสิ่งที่รัฐบาลหรือกระทรวงสาธารณสุขกำลังแนะนำอยู่ก็คือเรื่องการจำกัด carb low carb ใช่ไหมครับอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกเทคนิคนึงในการที่เรื่องการกินที่การช่วยการควบคุมน้ำหนักได้ใช่ไหมครับอาจารย์นะ
อืม ครับ
ฮะแล้วก็อย่างที่บอกคือเราเวลาการกินอาหารเนี่ยเราไม่ได้งดอาหารไม่ได้งดอาหารเรายังต้องกินอาหารให้ครบหมู่อยู่นะครับแต่อาจจะต้องจำกัดปริมาณ สิ่งที่เข้าไปกับสิ่งที่ออกมาให้มันสมดุลกันหรือเอาให้ออกให้มากกว่าเข้าให้ได้ใช่ไหมครับแคลอรี่ที่เข้าไปอย่างของผมเมื่อเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ชายก็อาจจะต้อง วันหนึ่งก็อาจจะต้องการมาสัก 2,000 ถึง 2,500 กิโลแคลอรี่นะเพราะฉะนั้นการ burn พลังงานที่เอาเข้าไปก็อาจจะต้องให้สมดุลกับที่เราเข้าไปด้วยใช่ไหมครับ เรื่องเกี่ยวกับ การอ้วนภาวะอ้วนเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อการนอนหลับได้ด้วยใช่ไหมครับผมไปตรวจมาแล้วครับเรื่อง
ครับ
sleep test
ครับ
ก็พบว่ามีการ หยุดหายใจเป็นครั้งประมาณสัก 4-5 ครั้งต่อชั่วโมงก็อาจจะยังถือว่าน้อยอยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าเขาก็แนะนำว่าอาจจะต้อง
อืม
เสี่ยงต่อการเกิดภาวะ OSA ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
อันนี้ อาจารย์มองเห็นว่ายังไงบ้างครับ
ครับคือตัวการนอนแล้วหยุดหายใจเนี่ยเป็นอันที่เราเจอได้บ่อยพอเราอายุมากขึ้นแล้วก็ในกรณีที่น้ำหนักมากขึ้นเห็นไหมว่าพอเรามีเนื้อเยื่อไขมันเยอะนะครับมันทำให้ตัวช่องคอเราแคบพอช่องคอเราแคบปุ๊บเวลาเราหายใจในระหว่างการนอนเนี่ยมันก็จะมีเสียงกรนออกมาทีนี้แค่กรนเฉยๆเราไม่ถือว่าเป็นโรคฮะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทางเดินหายใจที่มันแคบนั้นมันปิดหยุดหายใจอันนี้จะตามมาด้วยผลเยอะแยะเพราะว่าทันทีที่เราลมมันไม่ผ่านทางเดินหายใจส่วนบนปอดมันก็จะมีปฏิกิริยาขึ้นมาว่าอากาศไม่มาถึงชั้นนะมันก็ไปบอกให้สมองมันตื่น
อ๋อ ครับ
คนไข้ก็กลายเป็นว่าก็มีการหลับหลับตื่นตื่นถึงเขาอาจจะไม่รู้สึกตัวว่าตื่นแต่จริงๆแล้วเขาตื่นอยู่ทั้งคืนมันก็จะนอนได้ไม่เต็มที่และในช่วงเวลาที่เรามีการกระตุ้นตัวเองเนี่ยมันเป็นการกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติซึ่งในเวลานอนเราควรจะผ่อนคลายแต่กลายเป็นว่าตอนนอนเราตื่นตัวมันจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆที่อาจารย์พูดถึงนะฮะเรื่องของเบาหวานเรื่องของความดันอะไรต่างๆนะครับที่เกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอกันเผาผลาญพลังงานไม่ค่อยดีในช่วงของการนอนหลับแบบนี้เป็นต้นฮะ
ครับ ตอนนี้เราโชคดีมากเลยครับว่าไม่ต้องไปต่อคิวตรวจ sleep test ที่อื่นและที่สถาบันเราเองแล้วก็มีบริการตรวจ sleep test ด้วยสมมติใครสนใจจะมาตรวจก็สามารถมาตรวจที่สถาบันเราได้ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับสามารถมาได้ครับผม
อ๋อครับ ก็จะเห็นได้ว่าภาวะโรคอ้วนเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับอาจารย์นะก็อย่างสุขภาพกายเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดโรคต่างๆตามมามากมายพวก metabolic syndrome เป็นต้น รวมถึงภาวะหยุดหายใจขณะหลับด้วยนะครับอาจารย์นะซึ่งก็ทำให้เราต้องคำนึงถึงเรื่องเกี่ยวกับภาวะโรคอ้วนซึ่งสิ่งที่อาจจะช่วยทำให้เรา ลดภาวะโรคอ้วนได้ก็อาจจะมีทั้งเรื่องจำกัดอาหารรวมถึงเรื่อง การออกกำลังกายนะครับอ๋อไม่ใช่จำกัดอาหารสินะต้องพูดว่าการที่เราดูแลเรื่องการกินอาหารให้เหมาะสมนะครับเพื่อเราจะได้ควบคุมน้ำหนักให้ได้เป็นไปตามที่เราต้องการนะครับ
ครับว่าเรื่องแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกันเนาะแต่เวลาเราเห็นคนที่เขากินยังไงก็ไม่อ้วนเราก็อย่าคิดว่าเราเป็นแบบนั้นนะแต่ละคนมีความแตกต่างกันเยอะนะครับเราก็ปรับให้เหมาะกับเราอาหารบางทีมันก็ชวนให้กินอยู่แต่ว่าเราอาจจะเลือกได้ครับบางอย่างที่เรารู้ว่าอาจจะค่อนข้างอ้วนง่ายหน่อยเช่นข้าวขาวเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นข้าวซ้อมมืออะไรแบบนี้เพื่อทำให้ตัวการดูดซึมพลัง น้ำตาลเข้าไปเนี่ยมันช้าลงก็จะลดความเสี่ยงได้นะครับซึ่งตรงนี้เองก็จะมีทางคุณหมอนะครับที่เป็นคนดูแลทางด้านอายุรกรรมที่เขาไปสัตว์ตรงนี้ได้อยู่นะครับก็พบว่าตัวปัจจุบันเองเนี่ยคนอ้วนเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถที่จะลดประชากรที่อ้วนตรงนี้ได้เนี่ยมันส่งผลดีทั้งเรื่องของเศรษฐกิจของในครอบครัวนั้น
ครับ
และก็เรื่องของประเทศชาติด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์อาร์ตเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์นะครับในส่วนที่อาจารย์ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับแล้วก็ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับโรคของทางด้านผู้ใหญ่นะครับขอบคุณมากครับอาจารย์สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ ครับสวัสดีครับ